ความสวยและก็สุขภาพดี นั่นคือคอลลาเจนพลัสค่ะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่พี่ให้ความไว้วางใจนะคะ เพราะว่าเป็น ไบโอแอคทีฟ คอลลาเจนนะคะ ต่างกับคอลลาเจนทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือทานเข้าไปแล้วก็จะไปต่อสายเป็นคอลลาเจนให้กับร่างกายเราถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยัง สร้างอิลาสตินให้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่อย่างไรนะคะ อันดับแรกอร่อยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะชงง่ายนะคะนี่นะคะ ชงให้ดูเลยนะคะ นะคะ ทานตอนเขาเรียกว่าท้องว่างได้ซองเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำไมคะ ชงน้ำเย็นๆได้เลยนี่เห็นไหมคะ ละลายลงไปเห็นไหมคะ ละลายง่ายนะคะ แล้วก็ทำไมคะ ดูดซึมได้เลยนะคะ รสส้มธรรมชาติ โอ้โห ต้องบอกว่าใครที่ชอบทานน้ำส้มอยู่นะคะ เหมือนเราดื่มน้ำส้มคั้นทุกวันเลยอะค่ะนะคะ ชอบมากเลยนะคะ อันนี้ตอนอ่าเช้าเช้าก็ได้กลางคืนก็ได้นะคะ ก็คือวันหนึ่งอ่ะได้สามซองเลยค่ะนะคะ ถ้าใครอยากทานได้สามซองเลยนะคะ หรือเช้าเย็นนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ดีอย่างไรนะคะ อ่า อันนี้เป็นกลิ่นรสธรรมชาติรสส้มด้วยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ และคำว่าพลัสนี่คือนอกจากเราได้คอลลาเจน อ่ะ ต้องบอกว่าทำไมเราต้องทานคอลลาเจนเสริมเข้าไป เพราะเราอายุเวลาอายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นมาเนี่ย ยีนของเราเนี่ย อ่ะ พี่ในฐานะจบทางด้านยีนเจเนติกก็ต้องบอกว่ายีนของเราเนี่ยทำไมคะ เริ่มเสื่อมการสร้างคอลลาเจน การสร้างกล้ามเนื้อก็ลดลง และคอลลาเจนมันสำคัญนะคะ เพราะเป็นโครงสร้างหลักสำคัญในร่างกายนะคะ ไม่ให้ไม่ให้เราทรุดนะ ผิวไม่ให้หย่อนคล้อยมีริ้วรอย มันก็จะช่วยยกกระชับนะคะ ทั้งคอลลาเจนและอิลาสติน อันนี้ก็คือได้คอลลาเจนสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อิลาสติน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องขอบคุณแก้วสวย อันนี้เป็นแก้วตาโลโก้ดูสกินด้วยนะคะ เดี๋ยวทานแล้วคุณก็จะเห็นนะคะ และที่สำคัญคืออะไรคะ ทานแล้วได้ประโยชน์พลัสก็คือได้เซรามายด้วย เพราะผิวของเราเนี่ย มีเซรามายนะคะ สร้างขึ้น พออายุมากขึ้นเซรามายก็หยุดสร้าง สร้างได้น้อยลง เพราะยีนมันเสื่อมลงนะคะ ดังนั้นตัวนี้ได้เซรามายนะคะ ทำให้ผิวเรา ชุ่มชื้น แล้วก็ยังได้อะไรคะ ลิวทีนนะคะ ในนี้มีลิวทีนที่เป็น super antioxidant ที่เป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระให้ผิวเราปกป้องอนุมูลอิสระนะคะให้เซลล์แล้วก็ที่ดวงตา จริงๆคอลลาเจนเนี่ยใช้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ผิวผมเล็บอย่างที่คุณรู้นะคะ โดยเฉพาะผิวโครงสร้างเยอะนะคะ แล้วอะไรอีกคะ กระจกตา เลนตาวุ้นในตานะคะ เส้นประสาทนะคะ ทำให้เส้นประสาทนะคะ หลอดเลือดเนี่ยนะคะมีความยืดหยุ่นแข็งแรง แล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพันฟันเหงือก กระดูกข้อใช้คอลลาเจนทั้งหมดเลยค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวขอทานคอลลาเจนให้ดูนะคะ อร่อยชื่นใจค่ะ ทานได้ง่าย แล้วก็ติดใจเลยค่ะ ก็ เหมาะกับ เราทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ ตาโลโก้นะคะ ตาโลโก้นูสกินแก้วนี้ได้รับรางวัลพิเศษนะคะ บริษัทนูสกินออกสินค้าทุกตัวดีเลิศมากนะคะ ขอบคุณค่ะ